ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคเหนือจังหวัดลำปางขอเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ร่วมต้อนรับท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ประชุมเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติในพื้นที่ภาคเหนือณศูนย์สตรีลำปาง ท่านปลัดกระทรวงพม.ได้ร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปลูกต้นไม้ และเยี่ยมชมอาคารจัดแสดงผลิตภัณฑ์และฝึกอาชีพ ร่วมต้อนรับท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มสตรีณพื้นที่อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแจ้ซ้อนเฮิร์บ กลุ่มน้ำมอนดีไซน์ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ประสบปัญหาทางสังคม ร่วมต้อนรับท่านรองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวและผู้อำนวยการกองคุ้มครองและพัฒนาอาชีพลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์สตรีลำปาง ร่วมกิจกรรมและโครงการรณรงค์วันยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานด้านฝึกทักษะอาชีพ ดำเนินการรับสมัครและรายงานตัวผู้เข้ารับการฝึกอาชีพระยะสั้น ห้า วันและหลักสูตรระยะสั้น หนึ่ง เดือน กิจกรรมมอบวุฒิบัตรให้กับผู้สำเร็จการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น ห้า วัน ลงพื้นที่ติดตามและประเมินผล ลงพื้นที่ประเมินกลุ่มอาชีพ ลงพื้นที่ติดตามและเยี่ยมกลุ่มอาชีพสตรี ลงพื้นที่เปิดกิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัว งานด้านสวัสดิการสังคม โครงการพมร้อยดวงใจจิตอาสาเพื่อประชาชน ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริงและให้การช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม กิจกรรมพัฒนาศักยภาพการถ่ายทอดองค์ความรู้หลักสูตรโรงเรียนครอบครัว กิจกรรม Learning Center กิจกรรมวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ ทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนประสบอุทกภัย ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ประชุมวางแผนการขับเคลื่อนงานโครงการพัฒนาจังหวัดต้นแบบ การประชุมกิจกรรมร่วมกับส่วนกลางและจังหวัด ประชุมมอบนโยบายการขับเคลื่อนด้านสตรีครอบครัวและความเสมอภาคระหว่างเพศ ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อทบทวนแผนปฏิบัติราชการสค ประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบราชการสค ร่วมงานประเพณีล่องสะเปาจาวละกร โครงการจังหวัดลำปางเคลื่อนที่ประจำเดือนพฤศจิกายน ร่วมชมการจัดแสดงโขน ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา แผนการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณค่ะ